มาพบกับพ่อครัวหัวป่าแล้วนะครับ วันนี้มาผัดกะเพราหนูนะครับ ไปเที่ยวมาครับที่ชัยนาทครับ วันนี้ก็เลยได้หนูจากชัยนาทมาผัดครับ ผัดกะเพราครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ผมรวนหนูอยู่นะครับ ตอนนี้ครับรวนให้มันสุกก่อนนะครับ ค่อยมาผัดเครื่องแกงให้มันหอมๆนะครับ
เครื่องปรุงมีอะไรยกยก
ก็จะประมาณนี้นะครับ คนไปเรื่อยๆครับ ให้มันละเอียดครับให้ผัดให้มันแห้งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
ลบทิ้งดีกว่าเออ
โอ้นะ
กำลังคั่วพริกนะครับพริกแกงครับให้มันหอมๆครับฉุนๆครับ
เครื่องปรุงมีอะไรบ้างยกให้ดูดิ
ก็จะประมาณนี้ครับคั่วพริกไปก่อนครับ
ถึงยังถึงบ้านแล้วก็พอแล้ว
เอาหนูที่เราลวนไว้ลงครับ
โอ้ปิดก่อนนะเสียง
เอาต่อไปเลย
ทำไมเปิดไฟก็สว่างโลกเลย โดนละครโดนละครดักคอแล้วทั้งโดนโดนทั้งปากคอ เสียแค่มันนี่
พูดเลยบรรยาย
ก็จะประมาณนี้นะครับ ผัดกะเพราครับ ผัดพริกผัดกะเพรา
อันนี้มันอันนี้
หนูครับ มาจาก
เอามาทำ
มาจากชัยนาทนะครับ
โอนนะ
ไปเที่ยวก็เลยได้หนูมาครับวันนี้ ก็จะประมาณนี้ครับ
ดู ดูหน้าพ่อครัวอ่า
แล้วเปิดห้องเลย โอ้ยจานเพื่อนให้ตา
เด็ดแน่เลยครับวันนี้ แค่กลิ่นก็ฟุ้งไปสามบ้านแล้วครับ
ซื้อหกศูนย์ศูนย์หกหวยออกหกหนึ่ง
ก็จะประมาณนี้นะครับ
ถามกี่ร้านกี่ร้านมีใหญ่ถามกี่ร้านกี่ร้าน
ขายไม่ได้เลยถามจริง
ฮะ
เออ
ขายได้แต่ว่าวันนี้คนเงียบเพราะหวยออก
เคาะหน่อยเคาะเคาะหน่อยเคาะหน่อยเคาะเคาะ
เออใช่ถูกต้องมันคนเดียวเป็นอย่างนั้น
เออ
ไม่เล่นก็น้ำอีกแล้ว
กินไม่ชอบเลย
เล่นไม่มาไม่เล่นเช้าเลยดู นี่มาได้ตะเกาหวาน ว่าจะต้องหายมันละหวาน
ภาคภาคดูภาคเลย
อืมน้ำมัน
อืมกลิ่นหอมมากเลยอะฟุ้งไปสามบ้านแปดบ้านเลยอะ
อร่อย
อร่อยแน่เลยครับท่านโทเล่
ท่านอะไรนะ
ท่านโทเล่
นะครับมีใบนิดนึงครับ
เออหอมจริงเว้ย หอมจริงว่ะ
ชิมก่อนเค็มพอป่ะไม่เค็มก็ใส่ปลาไป แต่ผมไม่เคยผัดเลยไม่เคย
เป็นไงพ่อครัว
ตอนนี้ได้นะได้ละ
น้ำปลามา
ใส่ไม่ได้
อืม
อ่ะ บีบเลย จะให้เค็มนิดนึงดูดู
พอ ปิดไฟได้เลยครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ
พริกไทยอ่อนไม่มีอ่ะ ใส่แล้ว
ฮะใส่แล้ว
ขอหน่อย
ก็จะประมาณนี้นะครับ กะเพราหนูครับ